ครับก็ขอบคุณมากเลยที่มากันเยอะเลยนะครับได้มาหาเรื่่องพีเมื่อคืนจริงเลยก่อนเสียชีวิตเนี่ยก็ได้คุยกับภรรยาพี่เมกนะน้องเอ๋ก็จริงๆคุยกันมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละนะนะ ก็กังวลมากเหมือนกันเพราะว่ารอบล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็อาการก็ค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ก็คิดว่าก็คงเหมือนทุกครั้งที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ด้วยอาการนู้นอาการนี้แต่จริงๆเที่ยวนี้ค่อนข้างหนักนะเพราะว่าก็คุยเอตลอดว่าพี่เมฆเป็นยังไงบ้างอะไรนะเขาบอกเขาไม่รู้สึกตัวเลยความดันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ โอ้เยอะ,อะนะอยู่ห้อง i อ u ีอันนี้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยพี่หนุ่มก็ <c oughs> อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพไปทำงานเนาะและ้วก็ก็รู้สึกไม่ค่อยดีคือนอนไม่หลับตั้งแต่วันตั้งแต่วันก่อนเมื่อคืนละเมื่อคืนวานอยู่นอนไม่หลับจนมาเมื่อเมื่อวานก็ก็บอกแฟนพี่หนุ่มให้โทรหาเอหน่อย เพราะว่าไม่กล้าโทรไปหาเขาเยอะเพราะกลัวเขาก็ยุ่งนะอยู่โรงพยาบาลพี่ก็รว่าเข้าคูยุ่งอะไรเงี้ยพี่หมอเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอยู่ห้องไอซียูไม่ดีเลยความดันลดอนะไรเงี้ยก็กังวลน,นะเขาขึ้นไปนอนแล้วบอกเอาแล้วเอ,เอ๋ทำยังไงเขาบอกเขาจะอยู่เฝ้าถึงเที่ยงคืนเพราะคุณหมอก็ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลทุกคนต้องกลับบ้านในใน,ในหองไอซียูอะเงี้ยครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเช่นคืน เที่ยงคืนก,กว่าก็พี่ก็พยายามขึ้นไปนอนนะพี่ก็นอนไม่หลับอะไรอย่างงี้เที่ยงคืนกว่าก็ก็มีโทรศัพท์มาปุ๊บรู้แล้วแหละว่าต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่เที่ยงคืนกว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้อยากฟังนะแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องฟังก็คือพี่เมฆเขาก็บอกพี่เมฆไปแล้วอะไรอย่างนี้ <ing and of tea> ใช่ใช่ใช่บอกพี่เมฆเสียแล้วบอกครับ เขาจะให้ทำยังไงที่ช่วยอะไรไหมตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวเอจัดการโรงพยาบาลก็อะไรเงี้ยเขาถามสองแตมเมื่อคืนแล้วว่าเราเรื่องพิธีศพเนี่ยจะทําในรูปแบบไหนยังไงเอก็บอกว่าอยากทําเป็นแบบคนพูดเพราะว่าเคยคุยกับพี่เมฆแล้วตอนที่ยังมีชีวิตพี่เมฆบอกว่าแล้วแต่เอเลยอันนี้เนี่ยเอก็มองว่าถ้าทำแบบคนพูดเนี่ยคนที่เป็นแฟนฉับหรือ คนที่รักพี่เมฆผู้ร่วมงานเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมร่วมงานได้ได้ทันได้เยอะนะครับก็ก็เลยเลือกแบบนี้นะครับครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เลยก็เลยเนี่ยนะฮะช่วงที่พี่เมฆอยู่ที่โรงพยาาบลตอนนั้นด้วยความรู้สึกช่วงระยะเวลาไม่ค่อยดีก็รรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่าคือจริงก่อนหน้านี้พอหายมาคือพี่เมฆเนี่ยเขาขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เป็นปีๆมาแล้ว คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ไม่ดีจนเราก็หาพยายามช่วยทุกวิถีทางตอนนี้เนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยก็เหมือนดีขึ้นมานะดีโรคที่เป็นอยู่ก็ดีตุ่มก็ไม่ขึออ้นนี่นะั่นแต่ปั๊บหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาลพี่ก็พี่ก็กเอ้ยเป็นอะไรบอกออเลือดเก็ดเลือดไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับก็เติมเลือดเข้าไปอะไรอย่างงี้แต่เขายังไม่ดีเราเที่ยวนี้ก็เลยกังวลนิดหนึ่นงช่วงก่อนหน้าเนียก็จะ ก็จะกังวลนิหนึ่งเราก็จะทำคอนเสิร์ตให้เนาะวันที่26มีนาก็ยังคุยกับเพื่อนสนิทเลยบอกว่าไม่รู้จะไหวผ่านคอนเสิร์ตหรือเปล่า hey, hey, hey. อันนี้ผมคิดอยู่คนเดียวนะแต่ว่าก็คุยทีมที่ช่วยกันทำคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้บอกเขากลัวเขากังวล,งวลคุยกับใครโ <Hey, hey. S 1> อ้คุยกับพี่เมงนี่เป็นหลายสัปดาห์ คือพี่ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงปกติพี่จะคุยผ่านอื่นเพราะว่าคุยแล้วเขาก็จะอยู่ข้างๆส่งเสียงมานูน่นนี่นั่นพี่แม่เขาก็เป็นคนเข้มแข็งรึงเขาจะไม่ไหวไม่ไหวแค่ไหนเขาก็จะไม่พูดหรอกมึงไม่ต้องมาเยี่ยมหรอกโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาบอยหนุ่มมันไม่ต้องมาประมาณนี้เขาเป็นอย่างไรคนะือเราก็จะรู้กันแหละว่าโอเคเป็นห่วงนะแต่ว่าไม่ได้จะพูดคุยกันทุกวันสมัยที่เขายังดีกว่านี้เขาจะเล่นไลน์ เราก็จะมีไลน์กุมเพื่อนเราก็จะเห็นเขาส่งนู่นส่งนี่ส่งอะไรพอตอนหลังนี่เขาป่วยมากๆเลยก็ไม่ไม่เห็นละก็จะถามผ่านผ่านเองว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อพี่เมฆเป็นอย่างงี้อย่างนางน้นอะไรยางาน,นก็ก็ไม่ได้นึกว่าจะไปเลยนึกว่าคงหนักแหละเหนื่อยแต่ว่าก็ไม่นึกว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ S <S หมายถึงว่าความผูกพันก็คือจริงๆพี่แม่เขาเป็นคนเป็นคนเหมือนจะด,ดูผงผางพูดจาตรงไปตรงมานละ้วจริงๆลึกๆเขาเป็นคนที่คือเหมือนแข็งนอกอ่อนในแต่เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากแล้วก็ดูเหมือนจะแบบเขาเรียกอะไร เป็นนักรบบางระจันนะเท่มแข็งจริงๆเขาก็มีความอ่อ,อนไหวนะแล้วก็ใจดีนะเป็นคนเหมือนปากร้ายแต่ใจดีจะเป็นลักษณะนั้นนะภายนอกนะแต่ว่าถ้าเราเป็นเพื่อนที่สนิทกับเขาเราจะรู้นะว,ว่าบางทีเขาพูดไปนะบางทีมันก็ไม่ได้อะไรหรอกพูดไปด้วยด้วยอารมณ์นะขนาดนั้นแต่จริงลึกๆเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนอ่อนไหวขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยน,นะฮะ แล้วคนสนิทจะรู้ถ้าคนที่ไม่ค่อยสนิทก็จะมองไม่ออกหรอกนึกว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งมากจริงๆเขากังวลมากแหละที่รู้เพราะว่าตั้งแต่ป่วยเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับพี่ก็พี่ก็รู้แหละก็คือจริงๆสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องนี้แหละพี่ว่านะอื แต่นี้ก็คงไม่ไหวจริงคคงสู้ไม่ไหวจริงเพราะจริงเขาเป็นคนที่สู้มากจร,จริงเจ็บป่วยแบบเยอะๆขนาดนี้ห้าปีที่ผ่านมาในสภาพจิตใจก็แย่คือนอกจากป่วยทางร่างกายแล้วเนี่ยใจก็คงแย่ไปด้วยหุ่นหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะมันเจ็บปวดด้วยแสบผิวร่างกายอะไรมันก็ไม่ได้อย่างใจคือคนเป็นนักกีฬาที่เขาจะเป็นคนที่ทํางานตลอดเวลาขยับขยื่นตลอดเวลา ออกกำลังกายตลอดเวลานะกลายเป็นคนที่เหมือนทําอะไรไม่ได้พี่ว่าเขาเขาเครียดมากด้วยนะครับพี่หนุ่มย้อนกลับไปที่เรางั้นําให้เขาไปขอขามากรรมเขาจะนำหมดตอนที่เขาก็ไปอย่างหมดห่วงสบายตรงนี้พี่น้นองด้วยเพราะจริงๆเรื่องของการขอขามากรราก็เป็นสิ่งที่เราก็พยายามหาวิธีก็อย่างที่บอกกับพี่น้องนักข่าวทุกคนนะครับว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ ไม่เสียหลายอะไรเ,เราก็ทําในสิ่งที่ดีๆเนาะทำบุญไหว้พระขอพรก็เป็นอะไรที่เราก็อยากอยากทำแล้วก็ส่วนหนึ่งของการของการที่ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะฮะเรื่องของการหมดกรรมเนี่ยมันก็คือ <c oughs> <c oughs> ก็มีมีมีเหตุการณ์นี้อยู่ด้วยก็คือบางคนที่เขาหมดกรรมบางทีเขาก็หายบางทีเขาก็ไปเลย,ยใช่มันก็จะมี <c oughs> คือคือพี่ไม่รู้หรอกเรื่องนี้คือเราเราเราก็ไม่มีความรู้พอที่จะตอบได้นะครับแต่ว่าก็เป็นวิธีทางที่เราก็ทําให้เขาดีที่สุดนะก่อนที่ก่อนที่ตอนที่พี่ไม่ป่วยหนักๆเนี่ยพี่ก็โทรหาแกนะอาจารย์ไปสาร,ราบอกว่าเขาต้องต้องไปปล่อยปลาหรือไปทาดุลเพิ่มลองดูแต่ว่าให้ให้ยาตีน้องอะไรไปก็ได้ช่วยเขานะเขาอาจจะหมดกำจริงหรือว่าคือ คือถ้าเป็นคนที่เชื่อเรื่องเรื่องนี้มันก็จะมีะกรรมหลายภพชาตินะมันไม่ได้มีภพชาติเดียวตอนนี้มันก็มันก็มีส่วนที่เขาเขาเขาอาจจะหมดกรรมแล้วเนาะแล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ่ะแล้วก็ไปไปสบายไปในที่ใหม่ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปนะครับพวกเราที่เหลือก็เดี๋ยวทำบุญเยอะๆทำให้เขา ก็บอกเพราะว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคือคือพี่ก็รู้ว่าว่าเขาเป็นคนที่จะไม่ใช่คนที่ชอบดราม่าให้คนมานั่งเศร้าเสียใจอะไรเขาเยอะๆนะเราก็เราก็พยายามที่จะตั้งสติไม่ฟุม้มฟายแล้วก็จะไม่แบบพูดอะไรให้ให้ทุกคนรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่มากขึ้นนะทุกคนก็เสียใจมากแนละ้วก็พยายามตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิต ทำหน้าที่ของเราต่อให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็คือจริงๆในเรื s <S ่องนี้เราก็มีความคิดอยู่บ้างแล้วพอตั้งแต่เขาป่วยมาเนี่ยก็ก็มีความคิดอยู่ลึกๆแหละวว่าเออจะไหวหรือเปล่านะบางทีอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ว่ามันทําใจไม่ได้นะมันไม่ได้กระทันหันก็มีมีเขาเรียกอะไรมีเผื่อใจไว้เผื่อใจไว้ตลอดเพราะว่า เขาก็ป่วยรุ่มแรงนะครับยี่สิบหกมีนานี้นะฮะจริงเรามีคอนเสิร์ตที่เราจะทำให้พี่เมฆตั้งแต่19ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ <c oughs> แหละเริ่มมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว <c oughs> นะครับแล้วก็มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็จะทำคอนเสิร์ตเพื่อที่จะหาไรายได้ช่วยเหลือนะครับทางครอบครัว ของพี่เมฆด้วยแล้วก็ตัวเขาด้วยแต่วันนี้พอเขามาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันที่26มีนาเนี่ยก็คุยกับทีมงานว่ายังไงอคอนเสิร์ตของเราเนี่ยนะฮะก็ยังจะยังคงจะมีต่อไปเพราะว่าแน่นอนว่าถึงพี่เมฆไม่อยู่แต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่นะครับแล้วก็พี่เชือ่อเหลือเกินว่ารายได้ทั้งหมดที่เราจะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยที่นามาช่วยครอบครัวพี่เมฆเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะ นะครับแล้วก็พี่เชื่อเหลือเกินว่าแฟ,แฟนๆหรือคนที่รักพี่เมฆแฟนคลับต่างๆเนี่ยก็รอคอนเสิร์ตนี้รอที่จะมาช่วยนะครับก็คุยกับทีมงานว่าเดี๋ยวเราเราจะเดินหน้าต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวแนะนําหน่อยนี่นพี่เชงนะฮะ <hi> พี่เชงมาสเตอร์พีซ<ด>พี่เชงแล้วเป็นคนดูแลทั้งหมดในเรือ่องของการจัดงานนะพี่เบนนะครับพี่เบนก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยในการช่วยเหลือพวกเราในการจัดงานนี้ขึ้นมานี่ก็พี่โรดนะแนะนําให้รู้จักก็ พวกเราก็ช่วยกันแบบอย่างเงี้ยคือก็เป็นเพื่อนเป็นคนที่รักพี่เมฆแล้วก็มาร่วมมือกันที่เหลือก็เป็นศิลปินอีกมากมายพี่ว่ามากกว่า4ี่สชีวิต, <40 S 1> วตนะฮะที่พอบอกข่าวกันไปทุกคนก็ผมมาผมช่วยมาช่วยกันคนละ <laughs> สองเพลงสาเพลงนะครับเราก็พยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ที่ต้องขอบคุณมากม,ากมากส่วนนึงก็คือโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับทีเ่เรียบดย่วนเอกมัยรามิทราเพราะว่า น่ารักมากช่วยพวกเราเต็มที่เลยในการที่จะ,ะให้ให้สถานทีนะ่ให้ใช้สถานที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการเก็บค่าเข้าให้ใหเก็บค่าเข้านเงินทั้งหมด <c oughs> ก็จะเอาไปมอบให้ครอบครัวพี่เมฆหมดเลยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเพราค่าใช้จ่ายเนี่ยพวกพี่ทุกคนก็จะเป็นคนดูแลไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นต่างๆเรื่องของการทำเอีเวนต์เนี่ยนะครับ ก็ยังจัดขึ้นเหมือนเดิมนะฮะ26มีนาคมตั้งแต่6โมงถึงตีหน่งที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเรียบดวนเอกมัยรามินทรานะครับชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยเพื่อนมีไว้ทำไมถือแรกตอนี้เนี่ยก็ก็จะเป็นการเป็นคอนเสิร์ตเพื่อลำลึกละแต่พี่ดุมมองว่าคอนเสิร์ตอะเราก็จะไม่ทำให้ไปในทางดราม่าหรือว่าเศร้าโศกมากเพราะว่าก็พี่เมฆก็ เท่าที่พี่รู้จักเขาเขาไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งเ,เสียใจอำลาอะไรเขาขนาดนั้นนะก็ค,คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะเราที่เหลืออยู่ก็ทําหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกคนมาในวันนี้ก็มาเพื่อรําลึกถึงเขานะในงานคอนเสิร์ตนี้แล้วก็คอนเสิร์ตก็ยังสร้างความสุขความสร้างรอยยิ้มสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนแล้วก็เงินรายได้ทั้งหมดก็นําไปช่วยครอบครัวเห็นไหมถ้าเมืม่อกี้เข้าไปพอเราเจอลูกๆเขาพี่ก็สะเทือนใจที่สุด เรื่องเนี้ยเพราะว่าเพราะเราก็มีนูอกเขบอกให้เข้มแข็งอบอกให้เข้มแข็งบอกให้เราก็ต้องทําหน้าที่ต่อไปนะครับท่าน,นี้เอกก็จะเป็นหนัวหน้าครอบครัวแล้วซึ่งซึ่งจริงก็ซ้อมเป็นหนัวหน้าครอบครัวมาห้าปีแล้วนะเพราะว่าตลอดเวลาที่พี่เมฆป่วยนะเอกเก็เหมือนดูแลทุกอย่างก็เป็นคนที่คล่องเก่งมาก นะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วเราก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กําลังใจเขามากๆเพราะว่าเขาทําหน้าที่ภรรยาให้สมบูรณ์แบบนะครับทุกคนก็คงรู้แหละดูแลคนป่วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเราก็ไม่รู้จะทํำยังไงก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุดพี่หนุ่มก็พี่หนุ่มก็พอตอนนี้ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรดีๆก็ก็จะแนะนำมาบอกว่าเออเอามาเดี๋ยวเผื่อทำอะไรได้ทำเป็นธุรกิจให้ Pas, ครอบครัวเขาได้ดูแลจะได้มีรายได้ในการดูแลลูกดูแลครอบครัวต่อไปนะครับรวมทั้งอาจจะมีหนี้สินจากการที่ดูแลรักษาพี่เมฆตลอดมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องลุยก็เพิ่มเพื่อนนักแสดงศิลปินทุกคนก็ช่วยกันซัพพอร์ตถึงวันนี้ ตอนนี้เรามีเสิรปิดนักร้องเกือบเกือบ50คนแล้วนะฮะแล้วก็พอข่าววันนี้ที่เมฆเสียชีวิตไปเนี่ย <ste ep> ก็มีอีกหลายท่านที่ติดต่อมาที่อยากจะมาร่วมช่วยกันแต่ทั้งหมดการร่วมช่วยกันเนี่ย <ste ep> เราก็ลําลึกถึงเมฆนะครับแล้วเราก็เห็นความสําคัญของคนอยู่ที่ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปนะครับคนอยู่ก็ต้องการกําลังใจที่ดีจากเพื่อน <ste ep> ๆของเมฆซึ่งเราคิดว่าเพื่อนของเมฆทุกคนก็เป็น การยาน้ำมิตรที่ดีสองเมฆที่คอยจะช่วยเหลือตัวภรรยาและตัวลูกๆต่อไปนะครับเอาจริงๆพี่หนุ่มไม่ทราบพี่หนุ่มไม่ทราบเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่ก็ไม่เคยถามหรอกแต่ว่ารู้ว่ามีเยอะแล้วก็ แล้วก็แน่นอนว่าจะลอดแ้วเวลาที่ผ่านมาทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่ายนะมีลูกทั้งสามคนเนาะค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตนะค่าเทอมท่าอะไรต่ออะไรกิจกรรมต่างๆมากมายมันมันเยอะอ่ะวิรู้แหละคือถ้าคนคนที่มีครอบครัวที่มีลูกเนี่ยก็จะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับในพี่พี่ก็ไม่เคยถามนะว่ากี่บาท เ่าไหรแต่พี่เมฆเขาพูดบ่อยถ้าคนติดตามในโซเชียลของเขาอะเขาก็จะพูดบ่อยก็เยอะแหละไม่น้อยหลักล้านนะครับก็ช่วยกันจริงๆจริงๆไม่ได้จะมาเรียอะไรหรืออะไรนะเพราะว่าเราก็เราก็ทำตามกำลังที่ตัวเราทำได้นะครับหมายถึงหมายถึงแฟนคลับหรือว่า f อเงีนะฮะก็ ก็ทำตามกำลังครับใครว่างเข้ามานะมาช่วยกันวันนี้ก็ก็ก็กศิลปินก็ก็เยอะมากเอยชื่อแทบไม่หมดก็ต้องขอบคุณศิลปินบางท่านได้ข่าววันนี้ก็โทรมาว่าอุ h, ้ยพี่จะจัดอยู่หรือเปล่าพี่เมฆเสียแล้วอย่างเงี้ยบอกจัดครับจัดจัดเหมือนเดิมนะเขาบอกอุ้ยดีเลยดีเลยยิ่งต้องจัด<ไ> ه, <ook> นเพราะว่เา<ห>เพราะว่าอยากช่วยครอบครัวเขา อก็เขานั่นแหละครับบอกว่าไม่ต้องห่วงละไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับก็ทุกคนที่อยู่ข้างหลังก็เข้มแข็งนะครับผมเห็นเมื่อกี้พี่หนุ่มเห็นลูกๆเห็นภรรยาพี่เมฆแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะเพราะว่าเขาเข้มแข็งนะทั้งหมดเลยเข้มแข็งมากแล้วก็เขาก็จะทำหน้าที่ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแทนพี่เมฆนะ พี่เมฆทำดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ,ขอบ,รบขอบคุณนะครับ